ก็น้องป๊อบบ่
ค่ะ
สาวกาฬสินธุ์มาไกลเด้มื้อนี้
ค่ะ
มาหยังก็ค่ะมื้อเช้านี่
อั่น มื้อเช้านี้ตั้งใจสิมาออกรถค่ะ ก็เลย
โอ
อืม
้
ก็มีข่าวดีอยู่นั่นล่ะ ก็เลย
อืม
ก็เลยอุบไว้ในใจค่ะ ก็เลย ก็เลยพากันไป อ่า เต็นท์รถเรียบร้อยแล้ว ก็ได้มาเรียบร้อยแล้วจ้ะ
โอ
โอ
้
เออค่ะ
้
ดีใจๆ
แตกแล้วเดะ
หือ
มีหยังแตกเอา
แตกแล้ว
แตกแล้ว
คือแตกไวแท้
เอ้า เซ็นสัญญามื้อนี้ ป้ายทะเบียนรถมื้อนี้ แตกฮานอยมื้อนี้
อ้าว
โอ
อืม
ส้ร้างว่าแท้ทะเบียนรถแตกไปแล้ว
แม่นค่ะ
ป๊าดติโธ่มาหาปู่หาย่าแฮ่งสิบ่แตกรัฐบาลไทยบ่บัดนี้
แต่ก็ได้มาแล้วจ้ะวันนี้อยู่บ้านเบิกทรัพย์ค่ะ เดินทางมาเรียบร้อยแล้ว
นานมาฮอดคือได้เลขไวแท้บุนี่พี่น้อง
เอ้า งวดว่างหนึ่งปู่ให้มาคัก งวดนี้สิบ่ตามได้จั่งใด ก็เลยตามมาลองเบิ่ง
อ
มาฟังเบิ่งว่าปู่นี่สิเหลือโตนบ่สาวกาฬสินธุ์นี่ผู้นี้
ืม โอ
ฝันจั่ง้ใดก่อค่ะก่อนจะมา
โอ้ เว้าเรื่องฝันเนาะ
จ้าเมื่อกี้เห็นเว้าให้ฟังอยู่
ป๊อปอายฝันว่าป๊อปอายมีโอกาสได้เดินทางมา
อืม อืม
วังใหญ่ใหญ่สีขาว
อืม
ขนลุก
อืม
บัดทีนี้พอมาฮอดแล้ว มียูทูบเบอร์หลายหลายท่าน
อืม
เอิ้นให้เข้ามา หนึ่งในนั้นก็มีบ้านเบิกทรัพย์เอิ้นเข้าไปกับเจ๊ตู่พา
อืม
อืม
รวย แล้วก็เอิ้นไป เอาบักส้มนี่หอบให้ป๊อปอายสาวกาฬสินธุ์นี่กลับไปกินอยู่บ้าน
อืม
โอ
บัด
อืม
้
ทีนี้ทางเข้ามาว่ามันลึกลับซับซ้อนเดะ แต่ว่าเข้ามาแล้วมันเป็นวัง
เออ อืม
เอ้า
ลึกลับซับซ้อน
แม่นบ่เอา
แม่นอยู่
ขี่รถเข้ามา
อาแม่น
นั่นขนคิงลุกอีกแล้ว
<laughs> มันลึกลับอีหลีทางเข้ามา
อั่น ขี่ มัน มันสิเป็นป่าแล้ว ตอนในฝันนั่นเจ๊ตู่บอกว่าเข้ามามันสิเป็นป่าดอก แล้วแล้วมึงสิเห็นดอกว่าซั้น ก็เลยขี่รถเข้ามา พอเข้ามาแล้ว มีแม่หญิงผู้หนึ่งผู้บักงามออกไปรับ
อืม
ออก เพิ่นออกไปรับเดะ แล้วแล้วเพิ่นก็ขี่รถมา อั่น ขี่รถ อั่น จักรยานสมัยเก่านำหน้า
อื
ใส่ผ้าซิ่น
ม อืมคนโบราณ
ขี่ขี่ปั่นออกมา มาฮอดแล้วก็ ก็เป็นวังเลย เป็นวังสีขาวขาวแล้วแล้วก็ ก็ย่างมาหาเพิ่น แล้วเพิ่นก็บอกว่า เข้ามาพี้ เข้ามากินข้าวก่อน เพิ่นเอิ้นไป ปกติถ้าฝันว่าได้กินข้าวหรือว่ามีผู้เฒ่าให้ของหรือว่ามีหยัง ต้องมีอะไรมาอยู่แล้ว จั่งซี้น่ะนะ
ต้องได้ต้องได้
แม่น
ได้โชค
แล้วรอบนี้คือได้บักส้ม
อืม
ได้จากหลายหลายท่าน เพิ่นเอาให้
อืม
คือบักส้มหวายปู่แม่นบ่จ้าที่เพิ่นเอาให้ บักส้มหวาย
คือเพิ่นบวงสรวงแหม บ่รู้ว่าเพิ่นบวงสรวงอิหยัง
บ่ อืม
บวงสรวง
แล้วบัดทีนี้คือ คือเพิ่นเฮ็ดเรียบร้อยแล้ว เพิ่นเลยเป็นช่วงให้
อืม
ให้คนไปหยิบเอา แต่เราบ่กล้าไปหยิบเอา บัดทีนี้หมู่ อั่น แม่แม่เพิ่นก็เลยเอามาให้จั่งซี้หั้นนะ
บ่
แล้ว
แล้วมื้อนี้มาหาปู่นี่มาจั่งใดมาขอเพิ่นให้อิหยังให้ประสบความสำเร็จหรือว่ามาขอแบบใดจ้ะ
มาขอสู่ทาง
ขอสู่ทางอ่า
ขอสู่ทาง
เอาซุอย่าง <laughs> เอา
สุดยอด
เอายอดวิว เอาความปัง เอาความดัง เสริมบารมี เรียกทรัพย์ เอามหานิยม
อืม
เอาเสน่ห์ มหานิยมเมตตา
เบิดแล้วล่ะ อยู่ในวัง
เมิดแล้ว
ขอเบิดซุอย่าง
นี่เบิดแล้ว
บ่ได้ขอหยังดอกเจ๊ดำเจ้าป๊อบอายสาวกาฬสินธุ์เอาไปหมดแล้ว
บ่ได้ขอ เอาไปเบิ
ป๊อปอายเอาไปหมด
มื้อมื้อนี้ปู่เพิ่นสิเอ็นดูป๊อบอายเดะ
ดแล้ว
เพราะว่ามื้อนี้ป๊อบ ป๊อบอายก็ปล่อยอีกแล้วนี่
บ่
จุดธูปแล้ว
เออ
แม่นป๊อบอายจุดธูปแล้ว
บ่จ้า
ปล่อยแล้วเดะมื้อนี้
ค่ะ
จุดธูปแล้วเป็นเลขไง
บ่
แม่น
เลขรายวัน
อันนี้ขอเลขหยังนี่ค่ะ จุดธูปนี่
อันนี้ขอรัฐบาลไทยซะค่ะนี่ ขอปู่แล้ว เว้าเรียบร้อยแล้วขอ
อื
บ่
รัฐบาลไทย
ม
อืม
บ่
ค่ะ
เพราะว่าได้มาปานนี้แล้วเนาะ ก็สิ
อืม
เอาเลขใหญ่โลดเนาะ
ก็สิ แม่น ให้แตกให้แตกบึ้มไปโลด ประเทศไทยให้จื่อได้ ป๊อบอายสาวกาฬสินธุ์นี่ให้จื่อได้
แตกบึ้ม
แม่น
เออ
คักคักพี่น้อง
นี่ ขอปู่แล้ว ปู่สิให้อยู่
ค่ะ
ปู่เอ็นดูอยู่
ตัวใดค่ะ
หกสี่ศูนย์
โอ
ห้
หก
หก
กสี่
สี่
สี่ศูนย์
ศูนย์
ใช่
ศูนย์กลับหัวนำบ่
โอ๊ย หกกับเก้าตัวเดียวกัน ผู้ใดบ่กลับเซยค่ะ
อ่า
สิบอกให้เลย
เออ
หลายเคสมากค่ะ
เก้าสี่ศูนย์
เชยมาก
ค่ะ
แม่น
หกสี่ศูนย์เก้าสี่ศูนย์
ใครไม่กลับ
สี่กับเก้าก็ตัวเดียวกันคือเก่า หกกับเก้าก็ตัวเดียวกัน ศูนย์ก็ยังเป็นศูนย์คือเก่า
อืม
ค่ะ
โปรดใช้วิจารณญาณค่ะ ผู้ใดมักก็ตามป๊อบอายได้เด้อ แต่ว่าคันผู้ใดบ่มักก็อย่าด่าป๊อบอายหลาย ป๊อบอายอยากอายอยู่ ตามนั้นล่ะค่ะ
ไม่ได้หลายอยากอายตีบ่ได้เครียด
ค่ะ
เอาโชว์โชว์ให้พี่น้องเพิ่นเบิ่งแหน่เอาโชว์ให้พี่น้องเพิ่นเบิ่งแหน่นี่
เด้อยากอาย เอาโซ่นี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 ่เอานี่โลดนี่จังตัวใหญ่
โอ้ยพี่น้องมักนำก็จัดเด้อจ้าเด้อ
นี่ค่ะ
ค่ะ
อืม
จ้า
แคปหน้าจอค่ะ
อืมงามอยู่เด้อเนาะเป็นครั้งแรกที่ได้มาเนาะค่ะเนาะ
เลข เลข
เลข
สาวป๊อบอาย
ก็งามอยู่เด้นะเนาะ
สาวกาฬสินธุ์
เลขผู้ฮ้ายแหน่เด้อค่ะ
มาข้าง ๆ นี้เลย เลยครับ
ถือกันได้
หันหัน
เด้อ
ไปออกรถแม่นบ่น้องป๊อบ
เออ
โอ๊ย ถูกจนได้ออกรถ
อ้
ป๊า
อืม
ดโธ่
าโธ่
ถูกจนได้ออกรถนี่นะไม่ธรรมดา
ถูกจนได้
ทะเบียน
ออก
นะครับผม
รถก็สวยเนาะ
รถเนาะค่ะน้องป๊อปอาย
ออกไปแล้วนะครับเอฟซี
คำว่าป๊อบอายคือสิบ่อายดอกค่ะ
ทะเบียน เอ้า
เบิ่งทรง
เอาอันเขียนทะเบียนรถให้แหน่ป๊อปป๊อปปี้เขียน
อ่า
เออทะเบียนรถอะไรครับรถทะเบียนรถใหม่นะครับ
ทะเบียนรถให้ป๊อปอายแหน่
เอาป๊อปปี้ก็ป๊อปอาย
ทะเบียนทะเบียนรถ
เขียนทะเบียนรถให้แหน่เอาเอาเอาออกมาเขียนทะเบียนรถจักบาทแหน่หาเทียนนั่น
อืม
เดี๋ยวพุ่นพุ่นได้ให้ป๊อปปี้เขียนเขียน
แต่กี้หนูก็เคยอายอยู่ เดี๋ยวนี้หนูบ่
แต่ชอบนะ
ให้เขาเขียนเลย
อายแล้ว <chuckles>
พี่บ่าวชอบนะถูกจนได้ออกรถเนี่ยครับผม
เขียนข้างล่าง
โอ
ทะเบียนรถ้ว่าซั่น
แม่น
คันนี้คันที่เท่าไร
ทะเบียนรถใหม่
น้องป๊อปอาย
คันที่อะไรครับผม
คันที่สองค่ะ
คันที่สองแล้ว
คันที่
โอ
ตอนที่สองโอ
สองแล้วนะครับ
เ
้
้ ค่ะ
ออบ่ธรรมดาคันที่
ถูกเลข
คัน
สองแล้วพี่
จนได้ออกรถ
เก่า
น้อง
คันเก่าก็ยังไม่พังเลย ออกคันใหม่แล้ว
เออ
โอ้ย ค่ะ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 
คนสิรวยก็ช่วยบ่ได้ค่ะ
เออ
ลูกหลานปู่ย่า
ตัวใดก็ค่ะ จุดธูปได้ตัวไหนนะ
จุดธูปได้ใช่ไหมคะ หกสี่ศูนย์
หกสี่
อืม
หกสี่ศูนย์
ศูนย์
เก้าสี่ศูนย์นำแน่
อืม
แต่ว่าก็ต้องอย่าลืมเดะว่าเก้า หก เก้ากับหกมาด้วยกันเสมอ
โอ้ค่ะ
โอ้จ้า
หกสี่ศูนย์เก้าสี่ศูนย์อ่าเป็นได้สองอย่าง
หกสี่ศูนย์ เก้าสี่ศูนย์เนาะ
เอ้า
กับแม่นอยู่แล้วเนาะ
เจ้าจุดธูปได้ตัวเดียวกันกับทะเบียนรถเจ้าตีป๊อบอาย
เอาทะเบียนรถหยังลืมถาม
ทะเบียนรถ
นี่
หนึ่งสองเก้าสี่
โอ้
หนึ่งสองเก้าสี่ไหนจดเบิ่งแหน่
ได้ไปซื้อรถมาใหม่ก็เลยบ่รู้ว่าป้ายทะเบียนรถเจ้าของอันใด
โอ้
ทะเบียนรถหนึ่งสองเก้าสี่
หนึ่งสองเก้าสี่เอา
ตัวอักษรบ่
อันนี้ไม่หยัง
ขีดออกก่อน
ตัวอักษร
เขียนลงทำไม
<laughs> ป๊อปปี้เขียน
ก็ต้องเอาให้มันหมดสิ
เอาเบิดคักเบิดแน่
เอาหมดคักหมดเนี่ย
เอ้าอยากให้เพิ่นรู้เนาะ
หนึ่งสองเก้าสี่ใช่ไหมครับ
อืม
หนึ่งสองเก้าสี่ เอ้า จุดธูปก็ได้เก้าสี่เนาะค่ะเนาะ
อืม
คันแม่นนับจากหกเป็นเก้าแม่นบ่
อืม
โอ
ค่ะ
แม่น
้
เอ้า คือเหมาะเจาะแท้
เก้าสี่ศูนย์
แต่ว่าที่แน่ๆ
บัด
มื้อนี้ฮานอยของป๊อปอายออกไปแล้ว หกศูนย์
คนสิปังช่วยบ่ได้เด้องวดนี้เด้อ
หกศูนย์แม่นบ่
แม่น
เริ่มนะ
อืม
เพิ่นสิให้อยู่ เพิ่นเอ็นดูนั่นล่ะ
มักตัวใดล่ะค่ะบัดนี้
เสียงดังฟังชัด
มักตัวใด
แซงทางโค้ง
ถ้าป๊อปอายชอบ ป๊อปอายก็ชอบ
จ้ะ
หกเก้าศูนย์
หกเก้าศูนย์
หกเก้าศูนย์ เนาะค่ะ
แม่น ป้ายทะเบียนรถที่ขี่มาออกรถมื้อนี้ก็ตกเสีย
อืม อืม
สามหกแปดเก้า
คือบ่มีในหั้นบัดนี้
ท้ายดากรถตกเสีย
ท้ายรถบ่
แม่น
ในหั้นมีบ่ได้เขียนไว้บ่ หกเก้าศูนย์
บ่ได้เขียนไว้ เพราะว่ามันหองก็ตก หองก็ไปแจ้งความ
โอ้ เขียนไว้แหน่เป็นหยังทะเบียนรถ
สิเขียนไว้บ่
ชอบว่าติ
ตก ตกแปลว่าอะไรล่างหรือเปล่า
เอาเลขมักกับเลขปล่อยบ่คือกัน
มันมันตกเลขท้ายเดะ
ร่วง
เขียน
ร่วงเหรอ
ร่วง
อืม
ตก
แม่นร่วง
มันร่วง
นี่แปลว่าร่วงเหรอ
มันร่วงตกคำว่ามันตก
อ๋อมันร่วงลงเนาะ
หรือว่ามันเหี่ย
<laughs>
โอ๊ยเนาะ
ตีเป็นโลกเป็นเลขอีกก็พี่น้อง
มันเหี่ย หกหกเก้าศูนย์บ่
มันเหีย
มันเหี่ยเนาะ
สามหกแปดเก้า
มันเหี่ย
หึ
สามหกแปดเก้า
ทะเบียนรถบ่
แม่น
บ่ บ่หันคือว่าหกเก้าศูนย์ซั้นดอก ก็ตัวมักแหม
หกเก้าศูนย์ ตัวมัก
เออ เอาตัวมักหั้นแหละ
แม่น
ชอบ
หกเก้าศูนย์
เอา อันนี้มักหางเดียวเลย
แม่น อันนี้ก็คือชอบ ชอบเลยค่ะ
อันนี้ชอบส่วนตัวใช่ไหมครับ
ชอบเลย
แม่น
หกเก้าศูนย์
ใช่ค่ะ
ชอบส่วนตัวนะครับเอฟ
ค่ะหกกับ
ซี
นี่
เก้าตัวเดียวกัน
แม่น
หกกับเก้าตัวเดียวกันฟาดบึ้ม
เป็นเป็นทะเบียนรถบ่คะ
อัน อันนี้สิเป็นเลขปู่จุด ที่ชอบส่วนตัว แต่ว่าป้ายทะเบียนรถคันนี้นั่น สามหกแปดเก้า แต่ว่าตัวที่ ตัวที่ไปออกมานั่น หนึ่งสองเก้าสี่
อืม
แต่ตัวน้องป๊อบเองคือมัก หกเก้าศูนย์
แม่นค่ะ
คือชอบที่สุด
ค่ะ
หกเก้าศูนย์
แม่น
รัฐบาลไทยงวดนี้นะครับผม
แม่น มักสามตัวนี้ล่ะ
ใส่โป๊ะปะเลยบัดนี้เรา
แม่น ชอบแบบไม่มีอะไรมากั้น <chuckles>
<laughs>
หันมาทางนี้หน่อยครับ
หันมาทางนี้หน่อยครับให้ เอฟ ซี ด้วย
อืม
เอาแคปหน้าจอค่ะพี่น้อง อันนี้คือเลขชอบของน้องป๊อปนะคะ
นี่ชอบเป็นพิเศษนะครับเนาะ
ใช่ชอบเป็นพิเศษ
แม่น
สำหรับคนงบน้อยนะครับผม นี่แหละ
งบน้อยต้องดูตัวนี้เลยนะครับ
ที่ ใช่ คนงบน้อยก็คือ หกเก้าศูนย์ นี่เลยครับผม
ตรงๆเลยนะครับ
ค่ะ
เอฟ
ครับผม
งบน้อยให้เบิ่งตัวนี้เด้อ
ซี
ถูกจนได้มาออกรถคันที่สองนะครับ
ค่ะสำหรับคนงบน้อย
เอฟ ซีครับผม
ครับเนี่ยถูกจนได้ออกรถนะครับผม
ตัวจริง
ป๊อปอายสาวกาฬสินธุ์
ตัวจริงเสียงจริงค่ะ
ใช่ ครับผม
ถือว่า
คนกาฬสินธุ์นี่มาเยอะเลยนะครับผม มาบ้านเบิกทรัพย์เนี่ยนะครับผม
มา มา มื้อนี้ก็มา
อืมกาฬสินธุ์ก็เหมารถกันมาเยอะเลยเนาะ
หลายอยู่เดะ แม่น
อั่น
อืม
มื้อวานนี้ก็
กาฬ
อืมแสดงว่า
ว่ามีแต่กาฬสินธุ์มามื้อ
ดวง
เมื่อวาน
วานเนี่ย
ดวง
ก็มีแต่กาฬสินธุ์
ตั้ง
สมพงษ์กันเนาะ
นะครับผมใช่
แมน
ตั้งแต่ตั้งแต่มานี่
ดวงสมพงษ์กัน
อ่ บ่เคยมาเหยียบนี่จักเที่ยเดะ
อืม
แต่ว่าฝันมาก่อนแล้วว่าได้มา
โอ
โอ้ค่ะ
้
มาในนิมิตเลยในความฝันมา
ปู่ย่าเพิ่นไปดึงมาเนาะค่ะ
ในความฝันเลย
ก่อนนะครับ
ค่ะมาในความฝันเนาะค่ะ
ฝันว่ายายเฒ่าออกไปรับอยู่ปากทางอีกต่างหาก
โอ้
โอ
โอ้
ความฝันนี่บ่ค่ะ
้
ยายเฒ่าใส่ผ้าซิ่นผ้าไหมสีแดงฮวนฮวนนั่นแหม
อื
อ๋
ม
อั่น
อ
อืม
ตีน อั่น ลายตีนสมัยเก่า
อืม
อืม
ค่ะ
แล้วก็ใส่เสื้อสีขาว เสื้อ อั่น เสื้อ อั่น เป็น อั่น ใส่กระดุมคือจั่งอั่น
คือจั่งสมัยก่อนบ่ ผู้เฒ่าใส่นั่นบ่
แม่นแม่น ว่าเพิ่นออกไปรับ
โอ้
แต่ว่าเพิ่น
เป็นผู้เฒ่า
เพิ่นก็เกล้าผม เกล้าผมเรียบร้อย แล้วเพิ่นขี่รถจักรยานออกไปรับ เพิ่นว่าหาทางเข้ามาบ่พ้อติเพิ่นว่า แล้วเพิ่นก็เลยนำทางมา
อ๋อค่ะ
เพิ่นก็ขี่จักรยานออกหน้า เราก็นำก้นเพิ่นไป
ค่ะ
ก็สุดท้ายก็มาโผล่อยู่นี่
โอ้
แล้วบัดทีนี้ภายในระยะเวลาไม่เกินสามเดือนก็ได้มาอยู่จุดนี้
โอ้ โอ
ก็ได้มาพ้อ
้
อืมฝันเป็นจริง
ค่ะได้มาพ้อฝันเป็นจริง
แม่น
อืม
หนูสิฝันแบบนี้ตลอดเลย ถ้าหนูจะเดินทางไปไหน ยิ่งจะมีคนตายหนูจะรู้สึกก่อน
โอ
แล้ว
อืม
้
อันนี้เป็นตาย้าน
ว่าแท้ตายโหงนี่
เออ
สิรู้ก่อน
ตายโหงนี่ แฟนหนูสิรู้เลย เพราะว่าหนูสิออกร้อนออกรน หนูบ่เป็นตาอยู่
ค่ะ
แล้วหนูสิเป็น ถ้าสมมุติว่า
มีเซนส์นะครับ
แม่น ถ้า ถ้า คือจั่งมื้อพ่อใหญ่สิตาย
อืม
ตาวิชัยจะตาย หนูอะมีฮึบฮึบอยู่ในอกในใจนี่ล่ะ แล้วบัดนี้อีการ้อง ป๊อบเอ๊ย ป๊อบเอ๊ย ได้ยินอยู่ผู้เดียว
<laughs> ไคอยู่
อืม
บ่ บ่ไปนำเขา
เอ้า ว่าป๊อบเอ๊ย ป๊อบเอ๊ย แม่ ป๊อบปี้กูสิตายแล้วตั่วนี่พู้นเดะ
อยากขาย
เออ
บอกผัว
เออ
มึงเลี้ยงลูกเลี้ยงเต้าดีดีเด้อ บอกผัวเดะ
เออ
ว่า เออ คนสิตายจั่งใดก็บาฟ้าไว้บ่อยู่
อืม
เออ
บัดทีนี้ยามมื้อแลงมาก็เหตุการณ์ปกติแต่ออกร้อนในหัวใจนี่ออกร้อนออกร้อน คือจั่งไฟสิไหม้นำตนนำตัวให้ได้เลย
ค่ะ
แล้วบัดทีนี้เพิ่นก็เลยบอกว่า เนี่ยพาพ่อใหญ่ไปหาหมอแหน่ พ่อใหญ่เจ็บหัวใจพะนะ หนูก็เลยว่า เอ้า พาไปก็ไป หนูก็ว่าคนเจ็บหัวใจสิบ่เป็นหยังหลาย บัดทีนี้ขี่รถออกมา ขาดใจตายอยู่ครึ่งทาง
เออ ค่ะ
ตายจนว่าพยาบาลได้เอาผ้ามาห่อพู้นเดะ เพิ่นเลยบอกว่า อั่น หนูมีหยังสิเว้ากับตาบ่ว่าซั้น ไปลูบขา พยาบาลอยู่เป็นสิบ เห็นฉากนั้นทุกคน หนูไปลูบขา คือฟ้าวไปเร็วแท้ คนบ่ทันได้รวยอยู่ หนูว่าจั่งซี้เดะ แต่ว่าหนูบ่มีน้ำตา
เออ
แล้วหนูก็บอกเลย พอแต่หนูเว้าปุ๊บ โชคดีที่พยาบาลเพิ่นยังปั๊มหัวใจอยู่บ่เซา พ่อใหญ่คืนมา แล้วแล้วก็ได้ไปส่งขอนแก่น
ค่ะ
ไปส่งขอนแก่นปุ๊บ ผ่าตัดหัวใจเรียบร้อยแล้ว หมอบอกว่าพ่อใหญ่สิบ่คือเก่า เพิ่นเลยบอกว่า ป๊อบอาย อั่น พี่น้องมาหมดซุคนแล้ว ป๊อบอายกลับไปพักผ่อนก็ได้ หนูก็เลยกลับบ้านมา
ค่ะ
วัดคำหัวช้าง ป๊อบขี่รถผ่าน ปกติป๊อบขอทุกอย่างได้นำปู่เบิด บัดทีนี้รอบนั้นบ่ได้ลงกราบบ่ได้ลงไหว้ เว้าขึ้นนั่งเว้าบ่ยกมือพร้อม นั่งเว้าเลย รอบนี้ขอได้บ่ปู่ คันสิกลับมาให้เป็นคน คันบ่กลับมาก็ให้ตายเป็นผีไปเลย หนูก็ว่าจั่งซี้เลยเดะ
เออ
บัดทีนี้พ่อใหญ่ก็เรียบร้อย ตื่นยามมื้อเช้ามาถอดออกซิเจนเว้าอ้อมโรงบาลบัดนี้
ค่ะ
ได้พาพ่อใหญ่ไปแก้บน ก่อนสิไปแก้บนก็ ก็บ่ได้บอกเดะว่าบนอิหยัง บัดทีนี้พอพ่อใหญ่หายดีเป็นปกติแล้วเพิ่นมานำ
อืม
เพิ่นเอาช้างสามเชือกมานำ
ค่ะ
อืม
ตาแดงฮวนฮวนสิมาเหยียบหนู
ค่ะ
บัดทีนี้หลวงปู่ทวดนั่นยืนอยู่เทิงศาลา น้อยขึ้นมานี่ มึงอย่าหันไป เพิ่นว่าจั่งซี้
ค่ะ
หนูก็ย่างขึ้นไป แต่หนูก็ หนูก็อดหันบ่ได้เนาะ เราก็หิมหีตาเบิ่งจั่งซี้เดะ แนวเราเป็นคนมีกิเลสเนาะ
อือฮึ
เราก็หิมหีเบิ่ง เอ้า มาได้จั่งใด หนูก็ตกใจ หนูก็ฟ้าวย่างขึ้นไป หลังจากนั้นมาหนูก็เริ่มเลยเดะ เริ่มแบบ
ค่ะ เริ่มมีเซนส์มาตลอด
เออ บ่ หนูมีเซนส์มาแต่ใดเท่าใดแล้ว
อืมค่ะ
เอาอันที่ว่าอั่นอยู่นานั่นมีแสงขึ้นข้างโพนน่ะมันแม่นความจริงอยู่บ่
แม่น
พูดหันไป
เขาเจ้าเห็นกันหมดเลยเดะว่า อั่น แสงอยู่นามันลอยขึ้น แต่ว่ายามหนูไปบ่กล้าขึ้น
แสงอยู่นาเจ้าของ
มันลอย